สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สามารถหาอ่านได้ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ให้ชื่อว่าไทยจะเป็นมหาอำนาจถ้าไม่เล่นการเมืองคดโกงชิงดีชิงเด่นกัน เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ได้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อพบปะสนทนาความกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่ง ยังรักษาการอยู่ หลังจากการพูดคุยอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์ ได้พานายเศรษฐาเดินชมทำเนียบรัฐบาลด้วย เศรษฐาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่พรรคเพื่อไทย บอกว่าเป็นการไปเยี่ยมไปเยือนแล้วก็เป็นการเคารพตามมารยาทและพลเอกประยุทธ์ฝากความเป็นห่วงบ้านเมืองมา เศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็น่ารักนะครับที่พาชมทำเนียบด้วยท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับ นักข่าวถามว่าพลเอกประยุทธ์ฝากฝังประเด็นอะไรเป็นพิเศษในการบริหารบ้านเมืองหรือไม่ เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าผมมาจากภาคเศรษฐกิจ วิธีการบริหารเนี่ยอาจจะแตกต่างกับการบริหารบ้านเมือง ก็มีหลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงให้ระวังด้วยให้มีความใจเย็นให้มีความอดทนดูแลเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์และนโยบายอะไรดีๆที่ท่านทำเอาไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วย ซึ่งผมก็จะไปพบปะกับคนที่ทำงานให้ท่านมาโดยตลอด โดยจะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องอะไรที่คิดว่ามีความเหมาะสมเราก็จะทำต่อ สารส้มบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่หนึ่ง นับได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่มีโอกาสได้พบปะกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ซึ่งดูแลบ้านเมืองและก็นำพาบ้านเมืองผ่านวิกฤตที่ประเทศไทยไม่เคยเจอมาก่อนเลย แถมยังวางรากฐานเอาไว้หลายๆเรื่องโดยเฉพาะด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ โครงการ อี อี ซี การจัดสรรที่ดินทำกินการแก้ปัญหาความยากจนการพัฒนาแหล่งน้ำและก็อีกเยอะแยะไปหมด ประเทศไทย จะเจริญก้าวหน้าไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดนักการเมืองเนี่ยเอาแต่แย่งชิงอำนาจกันเอาแต่สาดโคลนใส่กันเอาแต่ขัดแย้งกัน หรือไม่ก็เอาแต่การใช้วิธีการแบ่งแยกและปกครองจังหวัดไหนเลือกพรรคตนก็เลือกพัฒนาแต่จังหวัดนั้นๆโครงการไหนที่ตนไม่ได้ริเริ่มก็จะไม่ทำต่อเลยเพราะว่ากลัวคนอื่นจะได้หน้า ถ้าเกิดรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาไม่กลับไปย่ำซ้ำรอยรัฐบาลในอดีตประเภทรัฐบาลที่เลือกปฏิบัติรัฐบาลที่โกงกินรัฐบาลที่ทุจริตเชิงนโยบายรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง ถ้าเกิดในเศรษฐาทำแบบนั้นเนี่ยนะครับประเทศชาติก็ต้องวนกลับไปติดลมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ดีร่วมกันเศรษฐาจะกลายเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศชาติขึ้นอยู่กับว่ามีความจริงใจต่อบ้านเมืองหรือไม่นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงโครงการที่รัฐบาลชุดใหม่ควรจะต้องสานต่อเนี่ยมีเยอะนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วง จากกรุงเทพมหานครถึงหนองคาย เป็นแค่หนึ่งในโครงการที่จะต้องสานต่อ ปล่อยให้ล้มเลิกหรือว่าทิ้งร้างไม่ได้เด็ดขาดนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดเนี่ยครม.ลุงตู่ก็รับทราบรายงานความคืบหน้าของโครงการและผลการประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยกับจีนครั้งที่สามสิบ ซึ่งมีสรุปสาระสำคัญที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งช่วงจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาเนี่ยปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างและคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อที่สองครับโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่สองช่วงจากนครราชสีมาไปถึงหนองคาย ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ นะครับและคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วงที่สามครับ โครงการรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงจากขอนแก่นถึงหนองคายระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตร มีสถานีรถไฟทั้งหมดสิบห้าสถานีด้วยกันคาดว่าจะสามารถนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรีได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อสามครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อนุมัติให้การรถไฟ แห่งประเทศไทย ดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงจากกรุงเทพถึงหนองคายระยะที่หนึ่งหรือช่วงจากกรุงเทพนครราชสีมา โดยมีกรอบวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท และต่อมาเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบร่างสัญญา สองจุดหนึ่ง การออกแบบรายละเอียดโครงการกรอบวงเงินทั้งสิ้นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาทเศษ ร่างสัญญาที่ สองจุดสอง ที่ปรึกษาควบคุมงานการก่อสร้างกรอบวงเงินคือ สามพันห้าร้อย ล้านบาท และก็ร่างสัญญา สองจุดสาม งานระบบรางระบบไฟฟ้าและเครื่องกลรวมทั้งการจัดหาขบวนรถไฟและการจัดฝึกอบรมบุคลากรกรอบวงเงินคือ ห้าหมื่นหก หกร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเศษ โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งช่วงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาจะมีสถานีรถไฟทั้งหมดหกสถานีด้วยกัน ประกอบไปด้วยสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัตร สถานีดอนเมืองสถานีอยุธยาสถานีสระบุรีสถานีปากช่องและสถานีนครราชสีมา จะแบ่งสัญญางานโยธาออกเป็นสิบสี่สัญญาด้วยกันระยะทางยาวประมาณสองร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรเป็นทางยกระดับระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรทางระดับพื้นห้าสิบสี่กิโลเมตรและเป็นอุโมงค์รวมทั้งสิ้นแปดกิโลเมตร มีศูนย์ซ่อมบำรุงและควบคุมการเดินรถในพื้นที่เชียงรากน้อย ระบบรถไฟใช้ประเภทรถโดยสารมีความจุของขบวนรถหกร้อยที่นั่งต่อหนึ่งขบวนความเร็วสูงสุดคือสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเพียงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่านั้น ใช้งบประมาณในการลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทเศษ ความคืบหน้าโดยรวมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด งานระบบรางระบบไฟฟ้าและเครื่องกลการจัดหาขบวนรถไฟและการจัดฝึกอบรมบุคลากร การรถไฟได้มีการลงนามกับ ซี อาร์ ดี ซี และ ซี อาร์ ไอ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวงเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ มีการจัดตั้งองค์กรพิเศษเพื่อกำกับการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงให้จัดตั้งองค์กรพิเศษที่เป็นอิสระจากการกำกับกิจการของการรถไฟ เพื่อกำกับการดำเนินโครงการให้มีประสิทธิภาพ กระทรวงคมนาคมได้เตรียมการจัดตั้งองค์กรพิเศษที่จะมาทำหน้าที่ในการเดินรถในอนาคต โดยจ้างที่ปรึกษาศึกษาการจัดตั้งองค์กรพิเศษเพื่อให้ดำเนินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องและลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการศึกษารูปแบบองค์กรกำกับการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงอยู่ นอกจากนี้นะครับยังจะมีการจัดตั้ง สถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางองค์การมหาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง เพื่อรองรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในโครงการรถไฟความเร็วสูง อาจจะเป็นองค์การมหาชนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมโดยมีเป้าหมายเร่งด่วนคือการวิจัยชิ้นส่วนในระบบรางเพื่อให้สามารถผลิตรถไฟในประเทศได้ตามนโยบายไทย First ไทยทำไทยใช้ ซึ่งการวิจัยเพื่อสร้างรถไฟพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยกับจีนและโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการจัดหาบุคลากรเพื่อทำหน้าที่ในการปฏิบัติงาน นี่แหละครับจะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยเตรียมรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนด้วยนะครับไม่ใช่แค่ให้สัมปทานแบบบางประเทศเท่านั้นไม่ใช่ ข้อที่สี่ครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่สองช่วงจากนครราชสีมาถึงหนองคาย ช่วงนี้จะเป็นส่วนต่อขยายของโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมารวมระยะทางทั้งหมดประมาณสามร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร โดยมีขนาดทางหรือว่าขนาดรางกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรมีสถานีทั้งหมดห้าสถานีคือสถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่สถานีขอนแก่นสถานีอุดรธานีและสถานีหนองคาย มีศูนย์ซ่อมบำรุงเบาและที่จอดรถไฟที่นาทาและศูนย์ซ่อมบำรุงหนักในพื้นที่เชียงรากน้อยมีศูนย์ซ่อมบำรุงทางสี่แห่งคือที่บ้านมะค่าหนองเม็กโนนสะอาดและนาทา รวมถึงย่านกองเก็บตู้สินค้าและย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้าหนึ่งแห่งที่นาทาด้วยบริษัทที่ปรึกษาได้ออกแบบรายละเอียดงานโยธาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำส่งรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการโครงสร้างพื้นฐานทางบกและทางอากาศมีมติเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ ปัจจุบันนี้การรถไฟอยู่ระหว่างการปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ ดังกล่าวและก็คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อห้าครับ การเชื่อมโยงโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงจากหนองคายไปจนถึงเวียงจันทร์ พลเอกประยุทธ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทยกับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและก็ประเทศจีนโดยมีรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นประธาน มีการจัดทำแผนการดำเนินการอย่างเช่นการบริหารจัดการใช้ทางรถไฟและสะพานการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่รวมถึงการพัฒนาย่านขนถ่ายสินค้าด้วยนะครับ ในระยะเร่งด่วนเนี่ยจะมีการพัฒนาย่านสถานีหนองคายให้เป็นพื้นที่เปลี่ยนถ่ายสินค้า ในระยะยาวจะมีการพัฒนาพื้นที่นาทาเพื่อเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าและย่านกองเก็บตู้สินค้าเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าในอนาคต จะเห็นได้ว่ามีการเตรียมการในรายละเอียดเกือบครบถ้วนแล้วนะครับ ข้อที่หกครับ ประการสำคัญเนี่ยผลการประชุมของคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือทางด้านรถไฟระหว่างไทยกับจีนครั้งที่สามสิบซึ่งมีการประชุมกันไปเมื่อวันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบการประชุมทางไกล ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบที่จะดำเนินความร่วมมือโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่สอง ช่วงจากนครราชสีมาถึงหนองคายภายใต้กฎหมายและก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องของประเทศไทย ฝ่ายไทยได้มีการนำเสนอความคืบหน้าและแผนการดำเนินการว่าได้ออกแบบรายละเอียดงานโยธาเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งจีนเสนอให้มีการหารือร่วมกันเพื่อตรวจสอบงานออกแบบรายละเอียดโดยฝ่ายจีนโดยเร็ว ทั้งสองฝ่ายมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมโยงเส้นทางทางรถไฟระหว่างหนองคายไปถึงเวียงจันทร์ แล้วก็เห็นชอบให้มีการประชุมไตรภาคีระหว่างไทยลาวและจีนในทุกระดับเพื่อหารือเกี่ยวกับการลดอุปสรรคและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ การอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์และการขนส่งระหว่างสามประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทั้งสองฝ่ายเห็นควรให้มีการเชื่อมต่อทางรถไฟเส้นสาธารณรัฐสิงคโปร์ถึงคุนหมิงโดยเร็วโดยเฉพาะการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างไทยลาวและจีน นี่แหละครับ สันส้มบอกว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศที่ไม่ควรจะเอาการเมืองแบบแบ่งขั้วเข้าไปเหนี่ยวรั้งหรือว่าไปทำลาย และรัฐบาลชุดใหม่ควรที่จะต้องสนับสนุนส่งเสริมให้เดินหน้าต่ออย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติอย่างแท้จริงนี่แหละครับ